สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพลายตาคำนะคะ มาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ แม่จ๋า เนี่ยโรงช้างค่ะของน้องครีมเฟมิลี่นะคะ ป่าหญ้า <laughs> ไปกับน้ำหมดแล้วนะคะ แม่ควานยืนอยู่นี่ก็ถนนนะคะถนนลาดยางค่ะถึงนู้นเลยนะคะ ทางนี้ก็ทางไปบ้าน ทางไปสตึกนะคะข้ามไปไม่ได้เลยค่ะ รถเล็กผ่านไม่ได้ข้ามไม่ได้นะคะ
ติดมายืนอยู่นี่
นี่นะคะมากับแม่ควานนะคะจิ้นเหลนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางไปบ้านแม่ควานนะคะไปไม่ได้เลย
<laughs> ไปไม่ได้เลยนะคะ
ทางไปสตึกนะคะ
<laughs> ไปไม่ได้เลยนะคะคุณแม่จ๋า
ติดเกาะเลยนะคะติดเกาะเลย
ติดเกาะเลยนะคะแม่ควานก็อยู่ถนนลาดยางนะคะน้ำท่วมหัวเข่าเลยนะคะเท่าเพียงหัวเข่าเลยค่ะ นู้นนะคะน้ำนี่ทางนี่ก็บ้านตาทิพย์นะคะ
ดูช้าง
มีแต่น้ำเลยค่ะมันทะเลสาบเลยนะคะ น้ำขาวเลยค่ะ
อยู่ตรงถนน
น้ำขาวเลยนะคะมาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องพลายตาคำด้วยนะคะมาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า นี่นะคะนู้นนะคะก็เป็น ร้านค้านะคะ ร้านค้าเต็มเลยนะคะ
เพิ่งลงมานะคะนี่ พอเดินไปเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ ร้านค้ามาขายของนะคะ
เลย
ค่ะ วิกฤตสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ เด็กน้อยก็พากันเล่นน้ำนะคะ ค่ะฝนตกก็ ฝนตกไม่หยุดนะคะปีนี้น้ำมาเร็วมากเลยค่ะ ปีนี้น้ำมา กันยาเลยค่ะ น้ำท่วมนะคะ2 ปีซ้อนเลยค่ะ ปีที่แล้วน้ำก็มา ปลายตุลานะคะข้าวก็สุกค่ะ เกือบจะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะก็ท่วมเหมือนกันนะคะปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วนะคะน้ำท่วม2 ปีซ้อนเลยค่ะ น้ำนะคะ อันนี้เด็กนะคะอันนี้น้ำก็จะไหลไปทางวังทะลุนะคะ น้ำก็จะไหลไปทางวังทะลุค่ะ เหมือนทะเลเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ทะเลบ้านเราปีนี้ค่ะฝน ตกแรงมากเลยค่ะ อันนี้ก็ลงช้างนะคะ ลงช้างบ้านน้องครีมเฟมิลี่นะคะ ก็หญ้านะคะ หญ้าก็ท่วมหมดนะคะ ท่วมหมดเลยค่ะเป็นทะเลหมดแล้วนะคะ พ่อควานแม่ควานบางท่านนะคะจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้นะคะ ต้องใช้เรือยนต์นะคะข้ามไปอีกฝั่งนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งของอำเภอนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งของอำเภอค่ะต้องใช้เรือยนต์นะคะข้ามไปเพราะว่าถนน ค่ะก็ท่วมหมดนะคะตรงแม่ควานยืนอยู่ก็ ท่วมถึงหัวเข่าแล้วนะคะ ไปไม่ได้เลยค่ะบางท่านควานพ่อควานแม่ควานก็ใช้เรือยนต์ไปนะคะ กลับบ้านนะคะ
รถเล็กผ่านไม่ได้เลยนะคะ
รถเล็กผ่านไม่ได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ในทางไปบ้านทางสตึกนะคะไป ทางบ้าน พลายจิ้เหลินนะคะ
มาน้องกินหลุน <laughs> ไปไม่ได้เลยนะคะน้ำถึงหัวเข่าเลย
มากับแม่ควาน น้องจิ้เหลินนะคะถึงหัวเข่าเลยนะคะน้ำมาเร็วมากนะคะปีนี้ น้ำท่วม2 ปีซ้อนเลยค่ะ
ปีที่แล้วไม่เยอะ
แต่ปีที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้นะคะ
ขนาดนี้นะคะ ปีนี้เยอะมากเลย
ปีนี้โอ้ยค่ะ ปีนี้อลังการเลยค่ะน้ำท่วมนะคะเดือดร้อนทั้งคนทั้งช้างเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามช่องพลายตาคำด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ชมใน คลิปใหม่นะคะคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ